ว่าหนูเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรขายดีสุดอะคะที่นี่
ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกอะค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกนะคะ
จ้ะ
ทีเด็ดของร้านแม่ก็คือว่าอร่อยไม่ต้องปรุงนะคะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
ใส่เลือด
ใส่เลือดลงไปนะคะ
นี่น่ากิน
อืม
นี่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  อือหือ
ค่ะ
อ่าฮะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะแห้งหมูนะคะ ขายทุกวันไหมคะ
3 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะคะ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยในแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรท่าแคค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะทุกคนคะที่นี่เขามีร้านก๋วยเตี๋ยวป็อกๆอร่อยอยู่ร้านหนึ่งค่ะเมื่อวานโมมากินแล้วคือก็เลยวันนี้อยากมาถ่ายเลยนะคะเพราะว่าราคาไม่แพงเมนูหลากหลายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะอยู่ข้างหลังนี้เองชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแม่ณิชาค่ะ สะอาดด้วยนะไป
ไม่พี่รับรอง รับรองค่ะพี่
โทษค่ะ สวัสดีคุณณิชาด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้น่ากินเหมือนเดิมเลย ดูค่ะทุกคนแม่ค้าเขาใส่หมวกคลุมผมนะคะ ใส่แมส ดูดีมากๆค่ะ ที่นี่เขามีทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ แห้ง มีหมู ลูกชิ้น มีเนื้อไหมคะแม่
ไม่มีค่ะมีแต่หมูค่ะ
มีแต่หมูนะคะ ขายทุกวันไหมคะ
ทุกวันเลยค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมงคะ
3 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะคะ
น่ากิน
เจียวเองนะคะกระเทียม
กระเทียมเจียวเองนะคะ
จ้า
น่ากินมาก น่ากินมากทุกคน อันนี้เริ่มปรุงก่อนใช่ไหมจ๊ะแม่
จ้าใส่น้ำปรุงก่อนนะคะ
แม่เขาก็ใส่น้ำปรุงก่อนนะคะ ขายมากี่ปีแล้วจ๊ะแม่
ปีกว่าๆแล้วค่ะ
อ๋อ ปีกว่าๆแล้ว
เพิ่งออกจากเป็นลูกจ้างเขา จ้ะ
อ๋อ ทีแรกเป็นพนักงาน
เป็นลูกจ้างเขา จ้ะ
ทำอะไรมาก่อนคะแม่หมายถึงว่า
ค้าขายนะคะ
อะไรนะคะ
ค้าขายมาก่อนนะคะ
ค้าขาย
ค่ะ
ไอ้นกกินทุกวันดิถ้า
แล้วก็มาขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเอาสูตรมาจากไหนจ๊ะแม่
อ๋อ ทำเองนะคะคิดเองเวลาเรากินมาแล้วเราก็มาปรับปรุงเอานะคะ
อ๋อคิดเองเลยนะคะ
ค่ะ
เนี่ยข้าวเหนียว
พอดีได้เป๊ะพอดี
ได้เป๊ะพอดีเลย
<laughs> จ้ะ
นี่
กินแล้วก็ลองดูปรับปรุงสูตรดูค่ะ
ค่ะแม่
พ่อมาส่งตอนเย็นๆ5 โมง 6 โมงบางทีมันหมดไวไงพี่นาง
เดี๋ยวถ้าพ่อให้ไปหนูจะบอกพ่อพี่เบี้ยวเขาขายแล้วนะ
เออ ขายแล้ว
เอาเจ้านี้เขาทำข้าวเหนียวนึ่งก็อร่อย
อื้อหือหอมน้ำมากๆค่ะแม่
ค่ะ
ตอนหนูขายหนึ่งว่าหนูเนาะหนูก็ขายประจำ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรขายดีสุดอะคะที่นี่
ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกอะค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกนะคะ
จ้ะ
หมูค่ะทุกคน
เมื่อก่อนจะขายอยู่ในบ้าน
ค่ะ
แต่นี้ลูกค้าไม่ค่อยเข้าไปค่ะ
อ๋อ แล้วเราก็แบบมาขายตรงนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เลย จ้ะเลยออกมาข้างนอกค่ะ
ออกมาข้างนอกนะคะ อ๋อเมื่อก่อนขายที่บ้านก็เป็นร้านใช่ไหมคะแม่
ค่ะ
อืมจ้ะ
หมูค่ะหมูนุ่มๆค่ะ
หมูนุ่มนี่
มีขาวเส้นเล็กจ้ะ ก็จะเป็นลูกชิ้น
ลูกชิ้นลูกชิ้น
ลูกชิ้นเราก็ใช้อย่างดีนะคะอร่อยค่ะ
อ๋อลูกชิ้นใช้อย่างดีนะคะแม่
ค่ะ
เส้นเล็ก
เส้นเล็กค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ
ชื้อ ค่ะ เรียกว่าเป็นร้าน บ้านๆแต่น่าทานนะคะแล้วก็สะอาดด้วยทุกคน
เส้นเล็กแล้วก็เส้นหมี่
นี่ค่ะ มีขาว
ค่ะมีขาวค่ะ
ถั่วงอกเอ้ยไม่ใช่ผักบุ้งเอ๊ะทำไมชอบพูดถั่วงอก
ผักบุ้ง
แม่ก็ใส่ลูกชิ้นไปเลยลวกไม่นานลวกไม่นานทุกคนนี่
จ้า
นะคะ
อร่อยมากๆ
อร่อยมากๆแม่ค้าบอกนะคะ
อร่อยไม่ต้องปรุงเลยนะคะเนี่ย
ไม่ต้องปรุงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใส่เลือด
ใส่เลือดลงไปนะคะ
นี่ อุ้ยน่ากิน
นี่
นี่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  อือหือ
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ใส่กระเทียมเจียว
ใส่กระเทียมเจียว
จ้ะ
ไหวทั้งแดดทั้งนี่ไม่ไหวแล้ว
จ้ะน้ำตกได้แล้วนะคะ
ได้แล้วค่ะได้แล้วก็คือปรุงข้างหน้าเลยนะจ๊ะทุกคน
ปรุงค่ะ แต่จริงๆก็ไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วนะคะ
นี่ ไม่ต้องปรุงก็อร่อยนะคะ
ค่ะ
โอเค
ใช่ไหม
แล้วก็ใส่นี่ลงไปนะคะ
ใส่หมูลงไป
รายรับเรา
จ้ะ
มันก็จะทำยังไง ใช่
อันนี้ก็จะเป็นต้มยำ
เอง
ใส่
ที่ทำอยู่ในชามละ35หมดเลยใช่ไหมคะ
จ้าพิเศษ40นะคะธรรมดา 35นะคะ
พิเศษ 40 ค่ะแล้วนี่พิเศษหรือธรรมดาคะแม่
พิเศษเลยค่ะ
พิเศษนะคะ40 บาท
สำหรับคนพิเศษ
สำหรับคนพิเศษเอาพิเศษไปเลยไม่ใส่ค่ะแม่
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
อ๋อ
นิดนึง
นิดนึง
จ้า
โมไม่ชอบกินแบบใส่ซีอิ๊วดำนะคะทุกคน
จ้า
ใบไม้นะคะ แล้วก็ถั่วค่ะ
ตัวป่น
ฮะ
จ้ะ อันนี้ได้แล้วนะคะเป็นแห้งค่ะ
ได้แล้วทุกคนน่ากินไหม นี่น่ากินค่ะ
ต่อไปก็จะเป็น ต้มยำนะคะ
ต้มยำนะคะแม่
ต้มยำ
ต้มยำ บะหมี่ต้มยำ
บะหมี่
เส้นบะหมี่แม่อร่อยนะกินเมื่อวานนี้อร่อยดีค่ะ
ค่ะเด้งดี
อืมแม่ใช้แต่ของดีๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะใหม่ทุกวันนะคะ
ใหม่ทุกวันนะคะ
ค่ะ ทำใหม่สดใหม่ทุกวัน
ค่ะ ทีเด็ดของร้านแม่ก็คือว่าอร่อยไม่ต้องปรุงนะคะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ อร่อยไม่ต้องปรุงนะคะ
หมูแดง ค่ะถ้าลูกค้ามาก็คือได้เยอะแบบนี้เลยใช่ไหมจ๊ะแม่
ค่ะเยอะทุกคนค่ะ
เยอะทุกคนนะคะ
ง่อยมันให้เข็นกันไปเข็นกันมาไม่มีโดม
ใส่ไป
ผักบุ้งถั่วงอก
จ้า
ที่นู่นอสมเขารับถึงกี่ขวบ
วันหนึ่งจะเอากี่ขวบดี
หัวลงขี้เกียจค่ะ
ใส่ลงไปนะคะ
แล้วก็ใส่หมูแดงค่ะ
ใส่หมูแดง
มะนาวด้วย
บีบมะนาวลงไปค่ะสำหรับต้มยำนะคะ
อ๋อ ค่ะ นี่ต้มยำก็จะใส่มะนาวนะคะ
แบบไม่ง้อคน แล้วยิ่งเจอวันนั้นที่พี่หนึ่งว่าไม่ให้ความแล้วหมด
น้ำ
ใส่น้ำลงไปค่ะ
อื ม น่ารับทานค่ะ นี่ เสร็จแล้วก็ใส่ใบผัก
ค่ะ
กระเทียมเจียวเรียบร้อยขอบคุณค่ะแม่
เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะร้อนนะคะร้อนค่ะ
ว้ายร้อนปะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ
ความยาว
อันนี้เป็นกากหมูเจียวเหรอคะ
ค่ะเจียวเองค่ะ
กากหมูเจียวเองถุงละ10 บาทค่ะน่าทานมากอันนี้
จ้ะ
ไม่ค่ะ หนูไม่ได้ใจใหญ่ ให้มา
ว่าไปเอียดเอามาให้ตลอดนะ
เหียงหมู
ละเอียดเอามาให้ตลอดนะ
แก้วไป
นะคะกินกันแบบบ้านๆละค่ะทุกคน อยู่ติดริมถนนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ อันนี้โมลองกินแบบว่า original แล้วก็จะมีความหวานหอมนะคะโมก็จะไปปรุงเปรี้ยวกับเผ็ดมาแล้วนะคะ ชิมเลยค่ะ โมปรุงรสที่ชอบคืออร่อยเลยค่ะ น้ำซุปเขาหอมอยู่แล้วพอ เราปรุงอย่างที่เราชอบเนี่ยมันก็คือจะอร่อยอะนะคะ ทานน้ำซุปอันไหนดีอะเราปรุงนิดเดียวก็อร่อยแล้ว หมูนุ่มอะ ชิ้น เขาชิ้นดี
บอก FC หน่อยด้วยว่า ภาพมันจะ มืดๆหน่อยเพราะว่ามันครึ้ม
ภาพมันจะมืดๆหน่อยนะคะเพราะว่ามันครึ้มค่ะทุกคน ทานตับทานตับ โมชอบเส้นที่เนี่ยเขาลวกมาพอดี
ฮัลโหลครับยา
โหยหมูนุ่มตับก็นุ่ม นะคะ ทานเลย
ก็ครับกำลังทำอยู่ไหนครับ อ๋อพี่ป้อมอยู่หน้างานเหรอ เออ ผมโอ้ย
พอแล้ว
ผมกำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ แล้วก็จบวันนี้นะพี่เพราะว่าระบบรั่วผมทำไปหมดแล้วข้างหลัง
นี่
ไหลกว่าไม่รั่วหรอกถ้าผมทำอ่ะ แต่ว่าถ้ารั่วผมแก้ให้แต่ไม่รั่วหรอกเพราะว่าอันนั้นมันก็จบไปแล้วเหลือ
เส้นนุ่มไม่เละ
อ๋อจะตัดออกแล้วครับเดี๋ยวผมตัดให้ครับ
นี่ค่ะ
โอ้ยตัดไปนั้นมันน้ำไม่ลงนะครับตัดไป ไม่ลงครับเดี๋ยวผมทำให้ไม่ต้องห่วงครับจุดนั้น
หมูอะไรเขาก็นุ่มเลยนะคะ
ครับครับ ครับ
อันนี้จะเค็มนำนิดนึงนะคะถ้าไม่ชอบเค็มก็บอกแม่ค้าได้ เส้นชอบมากนุ่ม
ไม่ได้ดูครับ
เหนียวนุ่มไม่เละนะคะ
หลายอย่างอยู่เพราะว่า หลายอย่างอยู่ครับ กันเรียบครับ ครับครับครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
พริกติดคอ